สั่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะชิ้นใหญ่มากๆเลยนะ สวัสดีครับ คิดถึงคลิปร้านบุฟเฟ่ใช่ไหม คุณอยู่กับช่องลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านบุฟเฟ่ไก่ทอดหัวละ หนึ่งร้อย บาทในตำนานนะครับ อยู่ตรงถนนย่านสุรวงศ์นะฮะ ก็ค่อนข้างมายากนิดนึง เราจอดรถที่จามจุรีสแควร์นะครับ ก็ฟรี สอง ชั่วโมง แล้วก็เดินข้ามมา เพราะว่าถ้ามาตรงสุรวงศ์เนี้ยเราเอารถส่วนตัวมาเองเนี่ยโอ้โหอยู่ตรงเนี้ยสองชั่วโมงแน่ๆหลังออกจากร้านนะครับ วันนี้เป็นการมากินเนี่ยเป็นการนัด meeting ในกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็มากันประมาณ แปดเก้า คน สิบ คนนะครับ แต่ว่าวันนี้เราอยากมาลองชิมที่นี่นะครับ ว่าไก่ทอดคนละ หนึ่งร้อย บาทกินได้ไม่อั้นเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเข้ามาดูกัน ตอนนี้เราเข้ามาข้างในร้านแล้วนะครับ ร้านจะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมมนเทียนนะครับ ก็จริงๆ search ชื่อร้านใน Google ได้เลย เดี๋ยวเราทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้ว แล้วก็บุฟเฟ่ต์เนี่ยเขาจะเปิดแค่รอบกลางวัน แล้วก็ต้องจองก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้เตรียมวัตถุดิบเอาไว้ให้ได้นะทีนี้จะให้ดูเมนูนะครับ lunch menu ของเขาก็จะมีไก่ถ้าเป็นชุดไก่ทอดธรรมดาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นชุดไก่ทอดนะ แต่ว่าถ้าเป็นไก่ทอดบุฟเฟ่ต์ก็จะร้อยเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยกินน้อยก็มากินบุฟเฟ่ต์เหอะมันก็จ่ายร้อยเดียวใช่ไหมแล้วก็จะมีเมนูอื่นๆด้วยที่เป็น à la carte นะครับ ก็จะเป็นชุดชุบแป้งทอดสามอย่างนู่นนี่นั่นนะครับ แบบนี้ตามเมนูดูได้ในนี้เลยนะครับ แล้วก็น้ำก็จะเป็น refill ให้ไม่อั้นอยู่แล้วนะครับ บุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันที่นี่นะครับจะมีเวลาในการกินทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แล้วก็ราคาจะเป็นราคาสุทธิแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยนะครับเราก็จะมีบุฟเฟ่ต์ราคาไม่ใช่เราเขานะครับ ก็จะมีบุฟเฟ่ต์ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า กินได้ไม่อั้น เก้าสิบ นาที แล้วก็เวลาสั่งอาหารนะครับ แล้วก็สามารถนั่งกินต่อได้อีก สามสิบ นาทีนะฮะ ตอนเย็นเนี่ยเขาจะเป็นบุฟเฟ่ okonimiyaki นะครับ ยากิโซบะพิซซ่าญี่ปุ่นไก่ทอดคาราเกะแล้วก็พวกนี้นะครับ พวกนี้สามารถสั่งได้ไม่อั้น แล้วก็สามารถ add ราคาแล้วก็สามารถเพิ่มได้ หนึ่ง จานได้นะครับบุฟเฟ่เป็นเครื่องดื่มด้วยนะครับ ก็เพิ่ม สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็จะรวมพวก soft drink นะครับ เก้าสิบ นาทีตรงนี้แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ต่างๆด้วยนะฮะ คือเนื่องจากบริเวณตรงนี้นะมันจะเป็นบริเวณที่ถูกกั้นใช่ไหมเขาจะมีอุปกรณ์เอาไว้เรียกพนักงานให้นะฮะ ก็คือก็คือสิ่งนี้นี่เอง ใครดูคลิปอาจจะตกใจได้นะฮะ แล้วก็เราสามารถสั่งเพิ่มข้าวเพิ่มซุปได้นะครับ ห้าสิบบาท แต่ข้าวกับซุปไม่ได้ refill นะครับ น้ำอันนี้จะ include อยู่ใน หนึ่งร้อย แล้วนะครับ ก็จะเป็นน้ำเปล่า เหมือนใส่ใบเตยนิดนึง แต่ไม่ไม่ได้มีรสชาติไม่ได้มีกลิ่นมากนะครับ ก็ก็อารมณ์ feel น้ำเปล่า คือเนื่องจากเราจองไว้แล้วนะครับ ตอนถึงเวลาเนี่ยเราเขาก็สามารถมาเสิร์ฟได้เร็วเลยนะครับ เพราะเขาจะคำนวณเวลาในการทอดเอาไว้แล้ว แต่ถ้าเรามาเยอะเนี่ยเราก็สามารถสั่งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราต้องการแบบไม่มีเครื่องเคียงก็สามารถบอกได้นะครับ ถ้าแบบมีเครื่องเคียงก็จะมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาชิมเริ่มจาก ส้มตำก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสลัดธรรมดาราดน้ำสลัดอ่ะชิมอันนี้ด้วยก็ได้นะครับ มี something ตรงนี้มาด้วย ผักกรอบสลัดครีมธรรมดานะฮะ แล้วก็ส้มตำ
เฮ้ยมีเครื่องจ้างด้วย
ส้มตำจะเค็มนำแล้วก็เผ็ดนะครับ ก็คือจะเป็นสองรสนี้เป็นหลักนะครับ นี่คือรสชาติของส้มตำแล้วก็มันบดใช่ไหมแล้วเขาเหมือนกับโรยผงกะหรี่มาด้วยหรือเปล่านะฮะ
นี่หักน้ำหนักถ้วยออกเรียบร้อยนะ
อืมจะเป็นความ ละมุนเย็นๆไม่เย็นมาก นุ่มๆนวลๆขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้ได้กี่กรัมครับหนึ่งชิ้น
ครับอันนี้
สี่สิบเก้ากรัม อันนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นน้ำสลัด อันนี้จะคล้ายๆกินโคสลอมีหวานอ่อนๆเข้ามานะฮะ อันนี้จะเน้นนวลหนักอันนี้จะหวานอ่อนรสชาติคล้ายกันแต่เบากว่า เดี๋ยวมาลองดูไก่ชิ้นไก่นะฮะ ก็จะชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับ ชิ้นใหญ่มากๆ ความ อมน้ำมันของไก่ก็จะ ปานกลางนะครับ ประมาณนึงนะ เดี๋ยวเราจะลองชิมไก่เปล่าๆก่อน โอ้ควันออกแต่ว่าไม่ร้อนมากเกินไปอุณหภูมิอุ่นๆกำลังดี มีรสชาติเค็มอ่อนๆมีพริกไทยขึ้นมาตรงปลายลิ้นเป็น after taste เป็นกลิ่นนิดนึง แล้วก็จะบอกว่าเนื้อไก่เนื้อไก่เนี่ยฉ่ำมากๆเลยนะครับ ทั้งนั้นที่มันไม่ได้เป็นหนังเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวขอลองจิ้มกับอันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะฮะ นี่
ช่วยเอาออกมาหน่อย
มีความกลิ่นคล้ายๆน้ำจิ้มข้าวมันไก่ทั้งกลิ่นกลิ่นทั้งรสชาติคล้ายกันถ้าจะให้นึกออกง่ายๆนะตัวแป้งกรอบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงกับกรอบมากทีนี้เดี๋ยวจะชิมซอสสามอย่างนะครับเขาจะมีซอสสามอย่างด้วยกันแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเป็นเกลืออันนี้เขาจะเป็นเขาเขียนว่ามะนาวเกลือแล้วก็จะเป็นผงๆแบบนี้คือความเจ๋งของที่นี่นะสุกถึงข้างในและความฉ่ำยังอยู่ครบแป้งสุกไก่สุกนะครับ เขาจะมีซอสทั้งหมดสามสี ไก่เขาแบบมีความม้วนๆแบบนี้เดี๋ยวลองชิมไล่จากสีอ่อนไปสีเข้มนะครับเดี๋ยวชิมซอสอันนี้ก่อน
หนูไปกินไอติมกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกต่ออีก
เนื้อสัมผัสซอสค่อนข้างหนักนะฮะแล้วก็มีความหวานอ่อนๆ
เซตเนี้ยมันไม่ร้อนเหมือนก็ทำมาแล้ว ต้องกินเซตใหม่ๆเขาเลยน่าจะ
หวานอ่อนๆครีมๆอันที่สองที่สีเข้มขึ้นมาหน่อยนะฮะ
สู้
อันนี้จะมีความเปรี้ยวขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
ชีวิตที่อยู่แถวเนี้ยได้หมดอะ
และสุดท้าย
ที่เราคอมเพล็กก็ได้นะ
อันที่สีเข้มแบบนี้
ข้างนอก
เค็มนำตัดด้วยหวานนิดนึงมีความสไปซี่ปลายจมูกนิดนึงแต่ไม่ได้เผ็ดมากรสชาติคล้ายๆ คล้ายๆโคจูจังที่อ่อนๆแล้วก็มีความครีมเพิ่มขึ้นมาแล้วก็อันนี้น่าเป็นผงปาปริก้านะฮะ ไม่มีรสชาติมีแค่กลิ่นขึ้นมานะครับดังนั้นโดยรวมเนี่ยถ้าสมมุติว่ามากินแล้วอยากได้รสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นก็คือซอสอันนี้นี่เองนะครับขอทางร้านได้เลยจะไม่ได้มีอยู่บนโต๊ะนะฮะที่คล้ายๆโคสลอนี่นะครับเขาเรียกทารุซอสนะครับเพิ่งคุยเจอนะครับเขามีสปาเกตตี้อยู่ข้างใต้ส้มตำ
รสชาติหนึ่งไม่ใช่รสชาติส้มตำนะ
นะขอชิมสปาเกตตี้เนี่ยเส้นดีนะครับไม่เละเกินไปไม่แข็งเกินไปเอ่อมีกลิ่นพริกไทยนิดนึงรสชาติจะทึบๆหน่อยนะครับแล้วก็เค็มออกมาอ่อนๆนะครับนอกนั้นไม่ได้มีรสชาติอะไรเยอะนะครับคือถ้าเรามาเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับเราสามารถสั่งทีเดียวมาลงจานละสิบห้า ยี่สิบอะไรอะไรเพราะมันก็เฉลี่ยแค่คนละไม่กี่ชิ้นใช่ไหมอุณหภูมิบางชิ้นจะเจออุณหภูมิที่แบบกำลังดีแต่ว่าถ้าสมมติสั่งมาเสิร์ฟทีเดียวเยอะๆแบบนี้แล้วเขาเตรียมไว้ก่อนเนี่ยบางชิ้นก็จะเจออุณหภูมิที่ไม่ร้อนได้เหมือนกันก็เฉลี่ยกันไปเนาะจุดเด่นของที่นี่คือแป้งเขาก็จะไม่หนามากนะครับส่วนเพราะว่าเกลือเนี้ยถ้าอยากได้เปรี้ยวๆแบบบีบมะนาวนะจิ้มเกลือเนี้ยเยอะๆจิ้มเกลือนี้เยอะๆมันจะเหมือนแบบ
ท้องจะไหวอยู่หรือเปล่า
คือ feel มันจะเหมือนเอามะนาวมามา dry เป็นผงอะเพราะว่ามันจะมีรสเปรี้ยว
แต่ว่ายังไม่ถึง
วันนี้จะเป็นคลิปที่สั้นมากนะครับ เพราะว่าเมนูที่นี่เนี่ยเราก็มากินแต่ไก่ทอดนะครับ เรากินไปทั้งหมด สิบสาม ชิ้นด้วยกันนะครับ พอแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในโต๊ะเราก็มีคนกินไป สามสิบ ชิ้นนะครับ เพิ่งผ่านไปหนึ่งเออเพิ่งผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็กำลังกินต่อนะฮะแต่สำหรับเราเราปิดคลิปไว้ที่เท่านี้นะครับ ถ้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม channel ลายแทงเอาไว้นะครับ คลิปหลักเนี่ยเดี๋ยวเจอกันทุกๆวันศุกร์นะครับ เป็นรีวิวร้านอาหารที่เป็น Chef's Table Fine Dining นะฮะแล้วก็ คลิปเสริมแบบวันอังคารแบบนี้ก็เอาไว้เจอกันในร้านบุฟเฟ่ที่กินเยอะแบบเดิมไม่ไหวแล้วนะครับ ก็แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ